ค่ะคุณพ่อเคนสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชม
อาๆหวัดดีหวัดดี อา
มาติดตามแนวทางความฝันกับคุณพ่อเคนหรือว่าคุณตาเคนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบาดนี้งวดนี้ฝันจังไดคุณพ่อรอบ
ฝันจั่งซี้บาดงวดนี้ ฝันว่าลูกเขยนี่
ค่ะ
ผัวอีไผ อุ้มลูกมาให้บาดนี้ อุ้มลูกมาให้ลูกอันน้อยๆแดงๆอยู่ เอาไปแพร่ขนหนูนี่ตุ้มมา
ค่ะ
อ่ะพ่ออุ้มมาแหน่มันว่า วะ จะได้มาเอาลูกมาให้กูอุ้มว่ะ
อืม
บาดก็เลยอุ้มเอาอุ้มเอานำมัน อุ้มเอาบาดนี้มันบาดนี้ มันเพิ่นลงในห้องในห้วยเพิ่นได้ไปอั่นคือยามมอง
ผู้แม่นั่น
เอออันบ่ผู้เอามาให้นั่นลูกเขยนั่น
โอ้ อืม
ลงไปในห้วยพุ่น ก็ยังยามมอง ห้วยคือนานขึ้นมาแท้ว่ะ
ค่ะ
เออก็อุ้มมันก็บ่ให้ดอก ฮะ คันแนวนี้ พาเมื่อเท่านั้นแหล้วว่ะพาหลานเมื่อนั่นแหละว่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพามา พามาบาดนี้อั่น บาดก็เลยบอกอั่นยายอยู่เรือนนี่ว่า โอ้ยต้มข้าวขึ้นไปหยังล่ะเว้ยอั่นเที่ยมันอยากกินข้าวนี่ว่า ไผอยากกินข้าวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันเห็นเนาะ
ค่ะ
นี่แหละ พ่อโอเอา อันเด็กน้อยข้อยอุ้มมานี่ว่า ยัง
อุ้มอองมาเลย
อุ้มมาเลยแล้วเออ้
โอ
ผ้าแพรขนหนูตุ้มอยู่
ค่ะ ค่ะ
บาดก็เราก็สิต้มตั่ว บาดก็เลยเอาวางลงบาดนี้สิให้มันนอน
ค่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันว่า
เด็กน้อยนั่น
เออมันเว้าเป็นซะแล้วบาด
โอ้ย
มันว่าฮ้อนฮ้อนโอ้ย บาดนี้ผ้าแพรหม้อนั่น ตุ้มให้มันมันก็คุยออกเบิดเลย
เคลียร์ออกเบิดเลย
คุยออกเบิดบาดมันเป็นผู้หญิง
โอ้ค่ะ
เด็กน้อย เป็นผู้หญิง
ค่ะ
บ้านที่วางไหนบาด
คุณพ่อสิตีเป็นตัวเลขตัวใดบัด
ตัวนี้มันสิเป็นอัน เลขนั่นล่ะแต่ว่าเราสิตีถูกบ่
ค่ะเอาคุณพ่อตีให้ FC ทางบ้านแหน่คุณพ่อ
เอาบาดนี้คันสมมุติว่าตีเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็เป็นอันหนึ่งน้ำหนึ่ง
ค่ะ
บาดผู้หญิงก็น้ำสี่
ค่ะ
ก็1441นี่ล่ะ
โอ้1441เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
สามตัวมีบ่คุณพ่อ
คันสามตัวก็เอา541
541
เออ คันสามตัว
ได้อุ้มมาเลยแต่ว่าเด็กน้อยนั่น
อา
พอเอามาปลงวางไว้
มันน่ะว่ามันร้อน
ฮ้อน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 เคลียร์ออกจนหมด
เออ บาดนี้มันคุยออกเบิดบาดนี้มันเป็นผู้หญิง
บัดเปิดออกมาเบิดแล้วเป็นผู้หญิงร่อนจ้อนเลย
เออ
โอ้
ผ้าแพรก็บ่ได้
กับ
มีหยังดอกบ่ได้
ก็แปลกเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่าเด็กทารกนี่
เนี่ย เออ
เว้าได้
เออ
ทั้งๆที่เด็กทารกนี่มันน่าสิเว้าบ่ทันเป็นเนาะคุณพ่อคันว่าเอาผ้าแพรห่อมาอองมาจนได้อองมาเนาะคุณพ่อเนาะ
<chuckles> มันสิเป็นจั่งใดบาด เออ นั่นน่ะ บาดนี้จั่งใดมันจั่งเว้าได้บาดเจ้า
โอ้ค่ะ
แปลกอยู่จั่งว่า
เด็กน้อยทารกนี่ สิประมาณถึงปีบ่คุณพ่อ
เหี่ยวมันบ่ถึงแหล้วประมาณนั้นอัน
บ่ถึงเนาะ
4-5 เดือนนี่ติ
ประมาณ4-5เดือนแต่ว่าในความฝันนั้นเว้าได้เสย
เออ
ฮ้อนๆๆเคลียร์ใหญ่เลย
เออเชี่ยบักใหญ่เลยคุยออกเบิด
โอ้
มันแสดงอยากให้เห็นบ่จักว่าเป็นผู้หญิง
ค่ะ โอ้ค่ะอยากเว้าง่ายๆคืออยากเปิดให้เบิ่งเนาะว่าเป็นผู้หญิง
เนาะ เอออยากให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
คืออยากไขให้ไขปริศนาได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออๆนี่ล่ะนี่ล่ะให้
โอ้ ค่ะๆคือ
เออคือว่า ร้อนร้อนทุรนทุรายดึงออกเบิด
เคลียร์ใหญ่เลย
เออ
โอ้
บาดนี้เป็นผู้หญิงบาดฮ้ว ผู้หญิงตั่วนี่ว่ะ
ค่ะ
อือ
บาดนี้ไปจั่งใดต่อความฝันคุณพ่อ
ก็บ่ได้ไปไส
ก็คือตื่นรู้เมื่อเลย
เออก็เลยว่าเอออีหล่าอยู่นำพ่อใหญ่น้อ
ค่ะ
เออมันก็ว่า
ว่าเอออีก
เอออยู่ อืม
ในความฝันนั่นคุณพ่อนั่นได้เว้านำเด็กทารกอยู่
นำพ่อใหญ่ เว้าว่านี่
เว้าว่าโอ๊ย
ว่าพ่อมันบ่ทันมาผู้เอาให้นั่น
ค่ะ อื
ให้อยู่นำพ่อใหญ่ก่อนน้อเออเพิ่นว่า
ม ค่ะ เออโอ๊
เออ
ยค่ะเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อแรงเนาะท่านผู้ชมเนาะเด็กทารกเว้าได้อีกต่างหาก
<laughs> นี่ล่ะจั่งว่า จักว่าสิแปลจั่งใด
ค่ะ
ว่าคิด
ก็เลยตีเป็นตัวเลข
เออคัน
4114
เออ
3ตัวนี่ก็คือ541
เออ
โอ้ค่ะบะเอาเป็นตัวเลขในความฝันที่คุณพ่อตีให้นี่ล่ะ
นี่ล่ะ เออบาดนี้ครับ
ถือว่าเพิ่นอยากเปิดปริศนาให้เราเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
ขนาดห่อไว้ก็ยังว่าร้อนๆๆเคลียร์ออกจนเบิด
มันนั่นล่ะมันก็มาแสดงอาการว่าอยากรู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็สิว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืมซ้ำบ่หนำคุณพ่อเว้านำเพิ่นอยู่นำพ่อเนาะ
อืม เออ
เพิ่นก็ว่าเอออีก
เอออยู่
โอ้
<laughs>
ยค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าฮ้วย
เป็นเรื่องราวความฝันของ
แปลกอยู่เดะฝันนี่
ค่ะของคุณพ่อเคนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็
เออ
เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมรอบก่อนนั่นฝันเห็นเป็ด เป็ด5ตัวเนาะคุณพ่อเนาะ
เออมัน
บาดค่ะ
มาออกลูกมันก็ได้ห้าโต
ค่ะโอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะ
เออ เออ
เป็นความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะเห็นเนาะค่ะเนาะ
นี่บ้านเลขที่ ก็สิบอกอีก
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็124
บ้านเลขที่คุณพ่อนี่124
เออ
อายุคุณพ่อเด้บาดนี้
อายุอันนี้65
65ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่124
เออ เออ
ก็เป็นฝันที่อู้น่าเหลือเชื่อเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
หรือว่าบ่แน่เพิ่นอาจจะมาให้โชคเนาะ
มันสิ เพิ่นสิให้โชคบ่เจ้าว่า
เพราะว่าขนาดว่าเอาผ้าแพรห่อไว้นี่ก็ยังแบบว่าร้อนๆๆเคลียร์ออกจนเบิด
เออ อุ้มมาก็ยังบ่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเดะ
ค่ะ
บาดนี้ที่ว่าร้อนนี่ติบาดนี้ลุกมาลงโคลงเคงขึ้นบาดนี้เอานอนไว้
ลุกได้อีกบ่คุณพ่อ
ร้อนร้อน ฮะ
ลุกนั่งได้พร้อมบ่
ลุกนั่งขึ้นดึงผ้าแพรม้วนตุ้มไว้น่ะดึงออกเบิด
โอ้ เด็กน้อย
ฮ้วยเป็นผู้หญิงตั่วนี่ว่ะ
เด็กน้อย4-5เดือนแต่ว่าเว้าได้แล้วก็ลุกนั่งได้
เออ นั่นน่ะ
โอ้ยค่ะ
แต่ว่าให้คิดเบิ่งว่ามา เป็นจั่งใดน้อว่าบังสิบังไว้ตัวใดอีกวะ
คุณพ่อ บาดนี้ในความฝันนี่ เห็นแบบนี้คิดว่าแม่นจั่งใดคุณพ่อแม่นคนบ่
คนคักๆกันน่ะเนาะ
คนคักๆเลย
เออผู้หญิงเด็กน้อย
ค่ะค่ะโอ๊ยค่ะ
คนคักๆนั่นแหละ
ค่ะเพราะว่านั่งเว้านั่งคุยกันเลย
เออบาดนี้
คุยกันแบบผู้ใหญ่เลยล่ะ
เออก็เลยว่าอยู่นำใหญ่เนาะ
ค่ะ
เออเออ
ค่ะโอ๊ยค่ะๆนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อเคนเนาะค่ะเนาะ
<chuckles> อา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชม
อา
FC ทางบ้านเนาะขอบคุณพ่อเนาะ
อา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของตาเคนเนาะค่ะเนาะ541
อาๆสวัสดี
4114ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่นี่ก็124เนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยค่ะ ว่าลูกเขยนี่เอาเด็กน้อยมาให้ บาดนี้ก็อุ้มมาอุ้มมาเรือนพู้นล่ะค่ะ บาดนี้อยู่ๆเด็กน้อยนั่นก็เว้าได้ค่ะ ดิ้นควดๆอยู่ว่าร้อนแรงค่ะท่านผู้ชมเคลียร์ผ้าออกเบิดว่าซั้นบัดเคลียร์ผ้าออกแล้วเห็นเป็นเด็กน้อยผู้หญิง เด็กทารกราวๆอายุประมาณ4-5เดือนนี่ล่ะคุณตาเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยตีเป็นตัวเลขให้541 4114บ้านเลขที่นี่124เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่หม่องใด แอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ